ลูกจ้าอ่ะแม่ซื้อมาฝากแม่
Moments later.
อีฟอีฟเอายาให้แม่หน่อยจ้าแม่ วันก่อนยังมีอยู่เลยทำไมช้า นี่ไงเต็มไปหมดเนี่ยอยากได้อะไรแม่ก็ซื้อให้ อีฟอีฟช่วยแม่ถอนงอกหน่อยสิลูกจ้าแม่ ไม่เห็นมีงอกเลยอะแม่ไม่มีหรอก เฮ้ยอยากได้อะไรแม่ก็ซื้อให้ ไม่เลือกไม่เลือกช่วยนวดให้แม่หน่อยจ้าแม่ ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ เบาจังลูกแรงๆหน่อยสิลูก เบาลูกออกแรงหน่อยลูก ออกแรงอีกลูก โอ๊ยพอพอพอนวดเบาลูกนะอยากได้อะไรแม่ก็ซื้อให้ ไม่เลือก หรือว่าโทรศัพท์โทรศัพท์ อีฟช่วยแม่หน่อยสิลูก